เซ็กซี่ข้ามประเทศ พลอยชมพูอวดบิกินี่เว้าสูงความแซ่บที่เยอรมัน เป็นนักร้องสาวที่โด่งดังจากการ cover เพลง จนกลายเป็นขวัญใจแฟนๆ ที่มีคนติดตามเยอะมากๆสำหรับสาวน้อยเสียงใส พลอยชมพู แม้ตอนนี้จะห่างหายจากวงการบันเทิงไปนาน หลังจากเจ้าตัวประกาศย้ายไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันถาวร แต่เธอนั้นก็ยังมีผลงานเพลงมาอัปเดตให้แฟนๆได้หายคิดถึงอยู่ตลอด ล่าสุดสาวพลอยชมพูก็ทำให้หนุ่มใจละลายอีกแล้วจ้า หลังเจ้าตัวจัดหนักจัดเต็มกับชุดบิกินี่สีขาวเว้าสูง โชว์ความแซ่บท้าแดด เผยให้เห็นผิวขาวเนียนใส แม้จะปกปิดด้วยความเซ็กซี่ด้วยกางเกงยีน แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความร้อนแรงของเธอนั้นลดลงได้อย่างใด ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหนุ่มๆใจบางกันเป็นแถว และแห่เข้ามากดไลค์ให้กับความเซ็กซี่ของเธอนั้นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวจ้า